สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำคะน้าน้ำมันหอยนะครับผม ผักเขียวๆเลยครับผม ไปดูวิธีทำเลยครับ ง่ายๆครับ สูตรนี้ครับผม ผักเขียวกรอบเลยนะครับผม ไปดูวิธีทำเลยครับ ประมาณนี้นะครับผม เป็นต้นเลยครับ จะนำไปลวกนะครับผม ง่ายๆครับผม ใส่น้ำนะครับผม ไฟนะครับ เทคนิคง่ายๆครับผม ใส่น้ำมันนิดนึงครับผม เพื่อให้ผักเราเขียวนะครับผม จากนั้นใส่คะน้าลงไปเลยครับ พอน้ำเดือดเราก็เอาผักขึ้นแล้วครับ ผักจะเขียวนะครับผม กรอบครับ วันนี้ใช้เป็นต้นเลยนะครับผม ต้นไม่ใหญ่ครับ ต้นกำลังพอดีนะครับผม คะน้าน้ำมันหอยครับ ง่ายๆครับผม รอน้ำเดือด ผักเราจะเขียวอยู่ตลอดนะครับผม น้ำเดือดเสร็จแล้วเราก็มาแช่ในน้ำเย็นนะครับผม โอเคครับ น้ำเดือดแล้วนะครับผม ได้ที่แล้วครับผม เอาไปแช่น้ำเย็นไว้นะครับ เอาลงแช่ในน้ำเย็นแล้วครับผม จากนั้นเราไปทำน้ำซอสนะครับผม ง่ายๆครับ แช่ในน้ำเย็นไว้นะ ตัดนะครับผม ถ้ายาวไปนะครับผม ตัดยาวๆเลยครับ ขนาดนี้นะครับผม เราไปวางใส่จานนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ไปวางใส่จานนะครับผม เรียงใส่จานสวยๆแล้วครับผม มาเริ่มทำน้ำซอสเลยครับผม ใส่น้ำมันนิดนึงนะครับผม น้ำซุปครับ นิดนึงครับ น้ำมันหอยครับผม ผงรสดีครับนิดนึงครับ น้ำตาลครับนิดนึงครับ แล้วเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับผม ซีอิ๊วดำครับนิดนึงครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับผม น้ำมันงานะครับผมนิดนึงครับ เพื่อความหอมนะครับผมมันนะครับน้ำมันงาครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับผม จนน้ำเราเหนียวเลยนะครับผม ได้ที่แล้วก็ราดในผักเลยครับ ง่ายๆครับผม ได้ที่แล้วก็ราดลงผักเลยนะครับผม ราดลงผักเลยครับ หน้าด้วยกระเทียมเจียวนะครับผม ได้แล้วครับ คะน้าน้ำมันหอยครับ เสร็จแล้วครับผมคะน้าน้ำมันหอยนะครับผม สูตรง่ายๆนะครับผม ผักกรอบเขียวเลยครับผมสูตรนี้ ลองทำตามได้เลยครับผม ง่ายๆครับผม ลองชิมดูครับ ผักกรอบมากเลยครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ